เธอร้องเพลงนี้เป็นไหม
เพลง
ฝนตกอีกแล้ว
คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนๆใช่ไหมเพลงนี้ใช่ไหม
เอ อ
สวัสดีจ้า เราชื่อบี ปีที่แล้วเราไปเรียนที่ฝรั่งเศสมา เก้า เดือน แล้วนี่คือรวมสถานที่เที่ยวในปารีสครบจบในคลิปเดียว อย่างแรกที่คุณต้องรู้คือปารีสมี ยี่สิบ เขต สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลาง และคุณสามารถเดินไปเองได้ทั้งหมด อย่างที่สอง
อย่าไปเชื่อแอปที่บอกภูมิอากาศ อย่าไปเชื่อแอป weather ตอนนี้มันยังบอกอยู่เลยว่าฝนตก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ มัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วโว้ย
ใช่ อย่าเชื่อแอป Weather และพกร่มตลอดเวลา สุดท้ายถ้าคุณจะเข้าพิพิธภัณฑ์ ควรจะซื้อตั๋วออนไลน์ก่อน เพราะส่วนใหญ่แถวยาวมาก งั้นมาเริ่มกันเลย จะเริ่มกันที่เกาะตรงกลาง ซึ่งมี Notre-Dame มหาวิหารเลื่องชื่อ ที่เป็นตัวอย่างของสถาปัตยกรรมกอธิกสร้างตั้งแต่ปีสมัย หนึ่งพันสองร้อย และยังได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกอีกด้วย ต่อมาในเกาะเดียวกันนั้นก็จะมีกองซีแยเชอร์คีและซองแชเปล
ข้างซ้ายของเราก็คือคองเจอเจอคี
มันคือ
มันคือที่ที่มารีอองตัวเนตแล้วก็แบบพวกโนพวกแบบขุนนางทั้งหลายโดนขังในช่วง French Revolution ความไฮเทคของที่นี่ วงกลม สแกนวงกลม และเขาก็บอกว่านี่ฮอนี้สมัยก่อนเป็นหน้าตาอย่างนี้นะทุกคน นี่สมัยก่อนเป็นคน
อันนี้คือวิญญาณนะครับ
วิญญาณที่เคยอยู่ที่นี่
อืม
ส่วนข้างขวาของเราคือซองแชเปล คือโบสถ์ที่สวยมาก แต่เราจะไม่ต่อคิว เราจะมีรูปแปะไว้ แปะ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  แล้วเราจะไม่เข้าไป
หลังจากนั้น ถ้าเลือกลงเดินมาข้างล่าง ตลอดทางริมแม่น้ำจะมีแผงขายหนังสือเก่าและของชำร่วยเล็กๆน้อยๆ และใกล้ๆนั้นก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์
เธอบังพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ของฉัน นี่คือพิพิธภัณฑ์เหรียญกษาปณ์ ซึ่งโชว์เหรียญเอ่อ history ยุคต่างๆ โชว์พวกสำริด silver gold diamond ฉันไปมีเครื่องทำเหรียญด้วย
อ่า
แต่ว่ามันเปิดแค่แบบเหมือนวันอังคารกับพฤหัสมั้ง เปิดแค่สองวันต่ออาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย และวันนี้เขาไม่เปิดไง เธอเลยไม่ได้ไป
เย่
แต่ถ้าจากเกาะ Notre-Dame ทุกคนเลือกที่จะเดินขึ้นมา สิ่งที่คุณจะเจอก็จะเป็น
ข้างหลังของบีนี่คือ The Louvre
พูดใหม่
ข้างหลังของบีนี่คือ The Louvre นะทุกคน
เย่
The Louvre มันไม่ overrate นะบีมาหกรอบแล้วบีก็ยังชอบทุกรอบ มันจะ overrate ถ้าสมมติคุณมาดูแค่โมนาลิซา แต่ว่าถ้าคุณมาดูพิพิธภัณฑ์มันไม่ overrate เพราะมันดี The Louvre ถ้าคุณซื้อตั๋ว e-ticket มา คุณจะต้องมาต่อแถวข้างหน้าตรงสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาตรงนี้ แต่ถ้าสมมติคุณ เอ่อจะซื้อ walk in คุณสามารถลงมาทาง มีหลายทางให้ลงแล้วก็ไปต่อคิวซื้อกันเอง ซึ่งคิวยาวมาก แนะนำซื้อ e-ticket ไม่แนะนำเหมือนบังคับมากกว่า เพราะว่าถ้า walk in มาแทบจะไม่มีโอกาสได้มาเลย
และเดอะลูฟร์ยังมีสวนที่อยู่ข้างหลังเลื่องชื่อ
ที่นี่คือ Jardin des Tuileries สุ
Jardin des Tuileries.
สวนทูลารีส่วนที่อยู่ข้างหลังลูฟมีวิวไอเฟล แล้วก็สวยมาก ถ้าเลยสวนทูลารีอันนี้อีกก็จะเป็นคอนคอร์ดที่เป็นเอ่อที่เป็นสถานที่ที่มารีอองตูเนตแล้วก็ราชาแล้วก็ลูกๆของเขาโดนประหาร
อืม
ซึ่งที่นี่ยังเป็นที่ที่จัดกิจกรรมคริสต์มาสอีกด้วย
คือ
Musée de l'Orangerie ฮะ
มิว กล้วย เอ้ยส้มส้มนี่นี่จำเป็นส้ม
L'Orangerie Orangerie
ก็คืออยู่ตรงข้างซ้ายของสวนทูลารี มันเป็นที่นี่ museum นี้มันดังเรื่องที่มีรูปภาพยาวๆไง
ใช่ แปะสิ
แต่ว่า แปะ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 ไม่แต่ว่าเอาจริงมันเล็กมากเลยนะ museum นี้มันแบบมันมันน้อยมากอะถ้าไม่มีอะไรโชว์เลย
ใช่
ตอนนี้เราอยู่ที่
เอสเตลา Vendôme
เป็นแหล่งรวมของสินค้าแบรนด์เนม จุดศูนย์กลางที่มันมีตั้งแต่สมัยอดีตกาล
ซึ่งก็คือมีดิออร์
มีเต็มไปหมดอะบูเชอรอง
มี
ฉันจะพูดแค่บูบูเชอรองเพราะฉันชอบแค่บูเชอรอง
ปาเต้ฟิลิป ปาเต้ฟิลิปปาเต้ฟิลิป
เมื่อเดินถัดมาไปเรื่อยๆ ก็จะเป็น Palais Garnier เป็นโอเปร่าเฮาส์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก แนะนำคนที่ชอบถ่ายรูป คนที่ชอบสถาปัตยกรรมสไตล์นโปเลียนที่สาม ควรมาสวยมากๆ
และติดกับโอเปร่าการนิเย่ Palais Garnier ก็คือลาฟาเอตแกลเลอรี่ลาฟาเอตซึ่งเราจะเห็นได้ว่าข้างบนน่ะจะเป็นรูฟใครก็ขึ้นได้ขึ้นไปถ่ายรูปมีวิวไอเฟลวิวเต็มไปหมดเลยสวยมาก แล้วก็จะมีส่วนหนึ่งของผู้ชายส่วนหนึ่งของผู้หญิงส่วนหนึ่งของอันใหม่ ๆ ที่เพิ่งสร้างใหม่
แล้วของกระเทยอ่ะ
นั่นสิ เขาแบบไม่ แอล จี บี ที คิว พลัส เลย
ถัดออกไปก็จะมี passage เล็กๆให้เข้า ในนั้นจะมีร้านอาหารเต็มไปหมดและมิวซี่การิน เป็นพิพิธภัณฑ์อีกพิพิธภัณฑ์หนึ่ง แต่ถ้าเลยจากนั้นก็มีร้านชื่อ A La Mère de Famille เป็นร้านช็อกโกแลตที่เก่าแก่ที่สุดในปารีส
เป็นขนมฝรั่งเศสที่หน้าตาเหมือนลูกชุบมาก
รสชาติอ่ะ
ไม่เคยกิน ตอนนี้เราอยู่ในโซนที่เขามีร้านขายของร้านทำอาหารรีสอร์ทเต็มไปหมดเลย
ไปแวะกินอีกสักร้าน
และ ได้ เนี่ย ดูดิ อย่างน่ากินเลยมีแต่ร้าน และเราก็จะไป Stohrer ฉันอ่านไม่ออก เขาบอกว่าเป็นร้าน pastry shop ที่เก่าแก่ที่สุดในปารีส สร้างตั้งแต่ หนึ่งเจ็ด สามศูนย์ แปะเข้า ต้องซื้อสักอันนะ ครั้งที่แล้วฉันกินอันนี้แหละ ที่ทำให้ฉันเมา
เมาเหรอ
เออ และถ้าใครเบื่อลาฟาเอตนะคะ สามารถมาเวสต์ฟิลด์ได้อยู่ใกล้ๆชัตเตอร์เล่ เพราะว่าเพื่อนบอกว่าเวสต์ฟิลด์มันเหมือนเซ็นทรัลเวิลด์ส่วนลาฟาเอตมันเหมือนสยามพารากอนถ้าเทียบกับประเทศไทย
ใช่
ดังนั้นห้างนี้มันคือเหมือนใหญ่ใหญ่กว่า เออลาฟาเอตเยอะเลย นี่อันนี้คือเลเวสต์ฟิลด์ใช่ไหมคะ แล้วตรงข้างของเวสต์ฟิลด์อะ ตรงเนี้ยคือโบสถ์ใหญ่มากอีกลิสอะไรก็ไม่รู้ของเขา แล้วอันนั้นอะก็เป็น museum กลมๆ ซึ่งเดี๋ยวบีแปะภาพให้ และบางวันตรงสวนของเวสต์ฟิลด์อะจะมี thrift store นะนี่ ข้างหลังตอนนี้ของเราก็คือสมาริตวย มันออกเสียงว่าอะไรนะเธอ
ซามาริเทน
นั่นแหละ แต่เราจะเรียกว่าสมาริตัน
ซามาริตัง
มันเป็นเหมือนห้างเก่าแก่ของที่นี่ที่มีของน่ารักเต็มไปหมดเลย เน้นคำว่าน่ารักเพราะมันน่ารักจริงๆ ส่วนตรงข้ามของห้างสมาริตวย ก็คือ แอล วี Dream อันนี้จะเป็น museum เดี๋ยววีแปะรูปให้แล้วกัน มันเป็น museum ที่ถ้าคุณไม่มีบัตรคุณก็เดินเข้าไป แล้วมันก็จะมีเว็บไซต์ให้กดแล้วก็ซื้อบัตรเธอรีวิวหลุยส์วิตตอง museum นี่
ก็เป็น เป็น museum ที่มีกระเป๋าหลุยหลากหลายใบมีหลุยซูพีมหลุยอันนู้นอันนั้นอันนี้อะไรทั่วไปไม่ค่อยมีอะไรเยอะ
เฮ้ยแต่มันก็สวยนะ
สำ
ถ้าคนชอบหลุยส์วิตตอง
ก็สวยสำหรับคนชอบแบรนด์เนม
ใช่ แล้วก็มีคาเฟ่หลุยส์วิตตองด้วย
ใช่
ต่อมาเราจะเริ่มกันที่บรรยากาศสุดคลาสสิกของฝรั่งเศส ใช่ การประท้วง
แต่มันก็ปลอดภัยนะ มีตำรวจเดินหน้าอะไรเงี้ย
ร้านนี้คาเฟ่เดอฟลอร์พวกเราให้เป็นอันดับหนึ่งของ
ขอบคอกมองเด
คอกมันอ่านว่าคอกจริงเหรอ คอกมองเซียคอกมาดาม
คอก คอกมาดามคอกมาดาม
คอกมาดาม อันดับหนึ่งทางของ vegetarian แล้วก็ non vegetarian มันโป๊ะโป๊ะมันไม่โป๊ะอ่ะ
เอาใหม่ เอ
เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ไหนคะ
มิวซี่เดอ
เดี๋ยวสิ
สี่ใช่ไหมสี่
เออ มันสวยมาก มันเป็น museum ที่บีให้เป็นอันดับสองรองจากลูฟเพราะว่ามันของเยอะมาก
อืม
แล้วมันก็มี Starry Night ที่เป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่ Starry Night
เออ
แต่มันก็คือ Starry Night ของแวนโกะ
ซารีไนท์ อืม
หรือไม่ก็ตอนนั้นแค่เฉพาะช่วงเทศกาลหรือเปล่าที่เรามา
ไม่รู้
ไม่รู้อีกอย่างหนึ่งที่มันเด่นก็คือมันมีนาฬิกาที่ถ่ายรูปไว้สวย ตอนนี้เราอยู่ที่เซนต์คลอไทปารีส และเรากำลังแอบเข้ามาอยู่ในโบสถ์แล้วเราต้องอยู่เงียบๆ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่
ไม่รู้
Hotel Invalides อ่านไม่ออกหรอก
ฟูซี่เดลาเม่
มันไม่ใช่คืออันนี้เหรอ
ไม่มันมันมันคือ hotel เก่าที่เหมือนที่มีสี่ museum ข้างใน และหนึ่งใน museum นั้นก็คือ museum อาวุธสงคราม แล้วก็มี museum แบบ history ต่างๆแล้วก็มี
ซึ่ง Bee Nithmon ก็คือจะเข้าไปแล้วไปรบกับคนอื่น
Bee Nithmon เข้าไปหลายรอบมากเลย แล้วก็มีพวกเนี่ย museum อีกอันคือ Plan and Relief แล้วก็มีอันที่เป็นเหมือนโลงศพนโปเลียน
แล้วมีศพนโปเลียน
ไม่น่าจะมีอ่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Palais Royal Garden จะเป็นอยู่ใกล้ๆข้างหลังลูฟซึ่งจะเป็นตรงที่เขามาถ่ายรูปขาวดำขาวดำกัน
เออ
ตรงข้ามจะเป็น สวน ค่ะ ด้วย
เพิ่งกดไม่ติดแต่น่ารัก
ต่อมาเราก็เดินผ่านทางเดอะลูฟไปทางซ้าย ซึ่งเป็นเส้นทางไปอาร์คเดอทริออมพอดี ระหว่างทางจะมีมิวเซียมมากมาย อย่างเช่น
นี่ข้างหลังของพวกเราตอนนี้คือ Petite Palais เป็น museum ที่ ดังตรงสวนสวนสวยมาก เดี๋ยวบีแปะรูปให้
แปะแปะแปะ
แปะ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 และตรงข้ามของบีตรงนี้ก็จะเป็นพวก
แปะ
Grand Palais นี่คือแถวนะคะ คนเยอะมากเลยอะวันอาทิตย์ ต่อไปอีกที่เที่ยวที่แนะนำสุดๆสำหรับขาแฟชั่นก็คือ เออแกลเลอรี่ลาดิออไม่ดิออลาแกลเลอรี่มันคือ museum ของดิออซึ่งสวยมาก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 ใช่ไหมรถ
ใช่
แนะนำแต่เสียเงินนะทุกคน ทุกคนจะเสียเงิน
แปดอยู่วะ
แปดน่าจะแปดเอ้ยเราแปดกับเก้ายูเพราะเราเป็น international student ไง แต่ว่าเนี่ยต้องจองทางออนไลน์ก่อนนะจ๊ะ
Arc de Triomphe.
ข้างหลังตอนนี้ของบีก็คือประตูชัย เย้ ประตูชัยสามารถซื้อบัตรแล้วก็เพื่อเข้าขึ้นไปดูข้างบนได้ เพราะข้างบนเป็น rooftop สามารถดูได้ แต่ต้องซื้อบัตร e-ticket ก่อน แล้วก็ถ้าจะเข้าอยู่ตรงกลางกลางเกาะ ห้ามเดินข้ามถนนไป
ทำไมอ่ะ
เพราะมันมีทางให้คุณลอดใต้
อ๋อ
เพื่อขึ้นไป คุณเดินข้ามถนนคุณโดนบีบแตรค่ะ Thank you คือตอนนี้พวกเรามากินร้านเบเทอริอง ที่อยู่กลางเกาะ จากการ request ของโรสที่บอกว่าทั้งเก่าทั้งดัง หนึ่งสกู๊ปของเขาคือ สี่จุดห้า สองสกู๊ปของเขาคือแปดโชว์หน่อย สำหรับร้านนี้อร่อยและเข้มข้นสุดๆ ตอนนี้หูอื้อแหละ เข้มข้นเข้มข้นมาก คือมันเย็นนะเธอ หนึ่ง last thought สำหรับร้านนี้
เหมือนกินแยมสตรอเบอรี่แบบแยมแยมตักแยมเข้าปาก
จะสังเกตได้ว่าส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวจะอยู่ครึ่งบนของปารีส แต่ก็ยังมีอีกสามที่ที่คนไม่ค่อยรู้จัก หนึ่ง Musée Carnavalet หรือ Carnavalet Museum เน้นโชว์ของจากศตวรรษที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย Museum นี้ฟรีสำหรับทุกคนและปิดทุกวันจันทร์ ถัดไปใกล้ๆ museum นี้จะเป็นโบสถ์เซนต์พอลเซนต์หลุยส์ ซึ่งมีตลาดทุกๆวันอาทิตย์
ความจริงถ้าใครว่างก็สามารถเดินเข้าไปข้างในโบสถ์เซนต์พอลออฟเซนต์หลุยได้ ข้างในสวยมาก ใหญ่โตอลังการ
อย่างที่สอง Bastille
ตอนนี้เราอยู่ Bastille นี่ เสา Bastille อยู่ตรงนี้ และเรากำลังจะไปมาเช่ Bastille ซึ่งก็เป็นตลาดอีกอันหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าตลาดนี้ เออมันเหมือนจะแบ่งเป็นสอง part part ที่ขายของ randomly แบบมีทั้งวินเทจ มีทั้งของมือสอง มีทั้งของแบบจิปาถะเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็ part ข้างหลังที่จะเป็นเน้นขายอาหาร ซึ่งเราจะไปดูอาหารกัน
Thank you. Trois,
Vegetarian
และสุดท้าย
ที่ที่ไปอยู่ตอนนี้ก็คือ Montmartre เป็นโบสถ์ที่สร้างตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า สีขาว เข้าฟรี คนเยอะมาก วิวสวย วิวดีสุด เพราะว่าเป็นอยู่ทางตอนเหนือของปารีส ดังนั้นก็เลยจะเห็น ถ้ามองดีๆอาจจะเห็นไอเฟล ถ้ามาจากทางเข้าของเออ Montmartre ทางเข้าที่จะมีของเล่นมาหมุนติ้วๆอยู่ตรงนี้ ทางเดียวกันที่เป็นทางนี้ก็จะเป็นรถไฟที่ให้เสียเงินเพื่อให้ขึ้นลิฟต์
สำหรับใครที่ชอบธรรมชาติ บีขอแนะนำสองสวนใจกลางปารีส
ตอนนี้บีอยู่ที่ Jardin des Plantes ซึ่งเป็นสวนพฤกษศาสตร์กลางเมืองปารีส มันจะมีทั้งสวนสัตว์ แล้วก็เป็นมีพิพิธภัณฑ์ที่เก็บกระดูกไดโนเสาร์อยู่ข้างในด้วย ตอนนี้บีอยู่สวนลักเซมเบิร์ก ซึ่งเป็นสวนสถานที่อีกที่หนึ่งที่เขาฮิตเช็คอินกัน ก็ข้างหลังจะเป็นสวน แล้วข้างหลังอีกทีก็จะเป็นวังลักเซมเบิร์ก ที่นี่จะเป็นสวนตั้งแต่ศตวรรษที่สิบเจ็ด
และตรงกลางของทั้งสองสวนนั้นคือ
Pantheon ทะดึ ซึ่งแต่เดิมเป็นโบสถ์โบสถ์ตั้งแต่สมัยพระเจ้าหลุยที่สิบห้าแต่ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญต่างๆของโลก อย่างเช่น มารีคูรี ซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ได้โนเบลสองสาขา
ส่วนสำหรับใครที่ชอบความน่ากลัวหรือตามรอยประวัติศาสตร์ ก็แนะนำไปคาตาคอม
ข้างหลังบีตรงนี้คือตึกคาตาคอมของปารีสเป็นสุสานที่เก็บศพกว่า หก ล้านคน ที่ตายตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ข้างในนั้นบีแนะนำเลยว่าให้ซื้อ เพราะว่าเป็นทางเดินยาวเฟื้อยที่มีกะโหลกมีกระดูก และจะได้ feel วันนี้ถ้าคุณมาเดินตอนสามทุ่ม
ส่วนใครที่อยากดูหนังหรือไม่ต้องการไปห้างที่คนรู้จักเยอะๆ แนะนำให้ไปเบอร์ซี่ เป็น outdoor mall ที่อยู่ริมปารีส
ฮัลโหล ตอนนี้เราอยู่ที่เวอร์ซี่
มีอะไรบ้าง
มีร้านอาหาร มี cinema
มีร้านขายของซื้อของจุกจิกกลับไป และที่สำคัญมีคนปีนเขาไปมาด้วย
ใช่
แล้วถ้าใครสนใจของวินเทจหรือซิลเวอร์แวร์ แนะนำให้ไป
ตอนนี้เราอยู่ตรง flea market เขต เซนต์อวง อ่านไม่ออก ก็คืออันนี้นะ จะเป็นถ้าสมมติมาจากรถไฟสายสี่จะต้องเดินผ่านตลาดนัด blah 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 ที่มีคนน่ากลัวถือ AirPods มาขายหรือคนเล่นมายากล ก็แค่มือแล้วเขาก็จะไม่สนใจเรา สิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินตรงมาเรื่อยๆ มันจะอยู่นอกเมืองปารีสนิดหน่อย แต่พอออกมาปุ๊บมาถึงเขตตรงเนี้ย ค่อนข้าง safe เพราะว่าอันนี้นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย บวกกับมีคาเฟ่ blah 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 ที่นี่ขายพวกเน้น silverware มีของเก๊แต่มีของแท้ราคาดีก็เยอะ พวกเฟอร์นิเจอร์ antique jewelry vintage อะไรที่สไตล์ยุโรปยุโรปเก่าๆ ที่นี่สวยมาก ป้ายนี้คืออันใหญ่ที่แนะนำให้คนเข้ามา เพราะว่าของเยอะจริง แต่ก็ต้องดูให้ดี
เมื่อกี้เป็นตลาดทิศเหนือของปารีส ครั้งนี้ขอแนะนำตลาดทิศใต้ของปารีส ที่คนท้องถิ่นจะเอาของเก่าของตัวเองมาขาย
ตอนนี้เรากำลังจะไป Marché du de Wong เป็นตลาด market ที่เน้นขายพวกวินเทจมือสอง แล้วก็เป็นมีแบรนด์เนมด้วยเยอะแยะ แต่เป็นแบบของเก่าพวกวินเทจ ตลาดนี้เปิดแค่วันเสาร์อาทิตย์ แล้วก็เปิดถึงแค่สองโมง ดังนั้นตอนนี้เที่ยงแล้วเราต้องรีบไป
สำหรับใครที่มีน้องๆหนูๆ หรืออยากเล่นจับตุ๊กตาและตู้เกม แนะนำ
ที่นี่คือที่คีบตุ๊กตาแล้วก็มีของเล่นแบบ
มันอ่านว่าอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนี่คือปารีสนะคะ
<laughs>
มาถึงปารีสจะไม่พูดถึงไอเฟลได้ยังไง หอไอเฟลก็คือหอไอเฟล แต่บีอยากแนะนำสถานที่ที่ถ่ายรูปสวยมากอยู่ตรงข้ามหอไอเฟลให้ดู
ที่นี่คือสถานที่ที่ชื่อว่า Palais de Chaillot ก็คือปกติเขาไม่มีนี้นะ แต่ว่าเขามีตอนโอลิมปิก สวยมากที่นี่ที่นี่เหตุผลสองอย่างที่พี่ชอบก็คือหนึ่งวิว Amazing สองจะชอบมีคนร้องเพลงเปิดหมวกแล้วร้องเพลง ซึ่งเพราะสุดๆ
และอย่าลืม Palace of Versailles สถานที่ท่องเที่ยวสุดฮิตใกล้ปารีส ที่เคยเป็นพระราชวังหลวงที่ประทับของพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ และดิสนีย์แลนด์ สถานที่แห่งความสุขของเด็กๆ